ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
ช่องโทนบางแค FC วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของ 12 อันดับพระเครื่องยอดนิยม ที่มีราคาการเช่าหาเปลี่ยนมือสูงสุดในแต่ละเดือน ตลอดปี 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันครับ มาเริ่มต้นกันกับพระเครื่องที่มีราคาการเช่าหาเปลี่ยนมือแพงที่สุด ในรอบเดือนมกราคมปี 2563 นั่นก็คือ พระรอดลำพูนกรุวัดมหาวันพิมพ์กลาง พระรอดถือได้ว่าเป็นสุดยอดพระกรุที่ถูกจัดอยู่ในชุดเบญจภาคี พระรอดขุดค้นพบในปีพุทธศักราช 2451 ในครั้งนั้นฐานพระเจดีย์ใหญ่วัดมหาวันชำรุด ทางวัดได้รื้อออกและปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ ได้พบพระรอดที่บรรจุไว้ ในปีพุทธศักราช 2435 จึงได้นำเอาออกมาทั้งหมด และนำออกแจกจ่ายแก่ข้าราชการและผู้ร่วมงานในขณะนั้น เป็นการพบพระรอดจำนวนมาก พระรอดกรุนี้ถือได้ว่าเป็นพระกรุเก่าและตกทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ พระรอดกุวัดมหาวันจังหวัดลำพูน ลักษณะเป็นพระพิมพ์ขนาดเล็ก เป็นพระปรางมารวิชัย มีฐานอยู่ใต้ที่นั่ง และมีผ้านิสีธนะรองรับปูไว้บนฐาน ส่วนด้านหลังไม่มีลวดลายอะไรนอกจากรอยนิ้วมือ จัดสร้างเป็นเนื้อดินทั้งหมด บางองค์จะมีลักษณะนูนบ้าง แบนบ้าง สามารถแบ่งได้เป็น 5 พิมพ์ก็คือ 1. พิมพ์ใหญ่ 2. พิมพ์กลาง 3. พิมพ์เล็ก 4. พิมพ์ต้อ และ 5. พิมพ์ตื้น พุทธคุณของพระรอดนั้นมีความเชื่อกันว่า พระรอดมีความศักดิ์สิทธิ์ หรือมีความขลังในด้านแคล้วคลาด ปราศจากภัยอันตรายและความวิบัติต่างๆ มีเสน่ห์เมตตามหานิยม ได้ลาภผลและคงกระพันชาตรี โดยพระรอดองค์ที่เรานำมาให้ได้รับชมกันนั้น มีราคาการเช่าหาเปลี่ยนมือกันไปที่ 1,600,000 บาท อันดับต่อมาเป็นพระเครื่องที่มีการเช่าหาแพงที่สุดในรอบเดือนกุมภาพันธ์ปี 2563 นั่นก็คือ พระปิดตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริด พระปิดตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริด หลวงปู่เอี่ยมนั้นท่านได้สร้างพระปิดตาไว้หลายอย่างด้วยกัน โดยสามารถแยกได้ตามเนื้อเป็น เนื้อสำริด เนื้อตะกั่ว เนื้อผงใบลาน เนื้อผงหัวบานเย็น และเนื้อไม้แกะ พระปิดตาและพระปิดทวารของท่านส่วนใหญ่ จะลงด้วยพระคาถาอักขระยันต์มงกุฎพระพุทธเจ้า เป็นอักขระยันต์ชั้นสูง มีอำนาจคุณวิเศษ อานุภาพครอบจักรวาล สำหรับพุทธคุณของวัตถุมงคลหลวงปู่เอี่ยมนั้น โดดเด่นเป็นเลิศในด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี เมตตาโชคลาภมหาอุด คุ้มครองป้องกันอันตรายได้อย่างแน่นอน โดยพระปิดตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดองค์ที่นำมาให้ได้รับชมกันนี้ มีราคาการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 1,600,000 บาท อันดับต่อมาเป็นพระเครื่องที่มีการเช่าหาแพงที่สุดในรอบเดือนมีนาคม 2563 นั่นก็คือ เหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงรุ่นแรกปี 2460 พระพุทธไตรรัตนนายกหรือหลวงพ่อโต คงต้องยกให้เหรียญหลวงพ่อโตรุ่นแรกที่ได้มีการจัดสร้างในปี 2460 โดยจัดสร้างเป็นเนื้อทองแดงทั้งกะไหล่เงินกะไหล่ทองและรมดำ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปอาร์มหูในตัว ด้านหน้ายกขอบเป็นเส้นนูน และมีขอบเส้นลวดอีกชั้นหนึ่ง ตรงกลางเป็นรูปจำลองพระพุทธไตรรัตนนายก ประทับนั่ง แสดงปางมารวิชัย เหนืออาสนะยกเป็นฐานชุกชี ด้านข้างทั้งซ้ายและขวา มีพระอัครสาวก พระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรยืนหันข้าง ด้านบนเป็นอักษรไทยว่า พระพุทธไตรรัตนนายก ส่วนด้านหลังเป็นพื้นเรียบ ตรงกลางเป็นยันสามบรรจุอักขระขอม4ตัว ซึ่งเป็นอักขระย่อของหัวใจพระรัตนตรัย ด้านบนของยันเป็นอักษรไทยโค้งรอบยันว่า วัดพนัญเชิงกรุงเก่า ด้านล่างของยันเป็นอักษรจีน4ตัวอ่านได้ว่าซัมปอฮุดกง โดยเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงรุ่นแรกปี 2460 องค์ที่ได้นำมาให้รับชมกันนี้ มีราคาการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่กันที่ 900,000 บาท อันดับต่อมาเป็นพระเครื่องที่มีการเช่าหาแพงที่สุดในเดือนเมษายนปี 2563 นั่นก็คือ พระสมเด็จอรหังหลังโต๊ะกัง พระสมเด็จอรหังมีความเชื่อกันว่า สมเด็จพระสังฆราชสุข พระสังฆราชองค์ที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ทรงจัดสร้างไว้ ที่ด้านหลังของพระมักจะมีการจารอักขระเป็นตัวหนังสือขอม และอีกส่วนหนึ่งก็มีอรหังโดยใช้ตราปั๊มเป็นคำ มักเรียกแบบหลังนี้ว่าหลังโต๊ะกัง เนื่องจากลักษณะการปั๊มด้านหลังคล้ายกับตาประทับ และพระสมเด็จอรหังนี้ เนื่องจากพระส่วนใหญ่ด้านหลังมีคำว่าอรหัง จึงนิยมเรียกอรหังเป็นสมเด็จอรหังกันจนติดปากมาในปัจจุบัน โดยพระสมเด็จอรหังหลังโต๊ะกัง องค์ที่นำมาให้ได้รับชมกันนี้ มีราคาการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่กันที่ 700,000 บาท อันดับต่อมาเป็นพระเครื่องที่มีการเช่าหาแพงที่สุดในเดือนพฤษภาคมปี 2563 นั่นก็คือ เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรกเนื้อทองแดงกะไหล่ทอง เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นแรกปี 2500 ออกแบบและจัดสร้างโดยท่านอาจารย์ทิม จัดสร้างครั้งแรกในปีพุทธศักราช 3,500 โดยมีการจัดสร้างจำนวน 3,000 เหรียญ แต่เมื่อนำออกมาจำหน่ายที่วัดช้างให้ได้ไม่นาน เหรียญรุ่นนี้ก็หมดลง ท่านอาจารย์ทิมจึงสั่งปั๊มเพิ่มขึ้นมาอีก 5,000 เหรียญ โดยใช้แม่พิมพ์เดิม ลักษณะของเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรก หลวงปู่ทวดนั้นจะมีเศียรโต จึงเรียกเหรียญรุ่นนี้กันว่า เหรียญหลวงพ่อทวดหัวโต ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งเต็มองค์บนฐานบัว และมีคำว่าหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ด้านหลังเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิม และมีคำว่า พระครูวิสัยโสพล เหรียญหลวงปู่ทวดในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็น่าเก็บไว้บูชาทั้งนั้น เพราะเป็นเหรียญที่สูงด้วยพุทธคุณและมากด้วยประสบการณ์ โดยเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรกเนื้อทองแดงกะไหล่ทอง องค์ที่นำมาให้ได้รับชมกันนี้ มีราคาการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่กันที่ 3,100,000 บาท อันดับต่อมาเป็นพระเครื่องที่มีการเช่าหาแพงที่สุดในเดือนมิถุนายน 2563 นั่นก็คือ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมรุ่นแรกปี 2460 เนื้อเงิน เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมแหวกม่านรุ่นแรกจะสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2460 เป็นหนึ่งในเหรียญเบญจภาคีพระพุทธยอดนิยม ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงไข่หูเชื่อม ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ประทับยืนอุ้มบาทแหวกม่านเต็มองค์ มีซุ้มพุทธบูชาและลวดลายใบไม้ทั้งสองข้าง ด้านหลังเหรียญมีลวดลายใบไม้และตรงกลางจารึกอักษรไทยว่า รูปประติมากรคุณพ่อวัดบ้านแหลม โดยเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมรุ่นแรกปี 2460 เนื้อเงิน องค์ที่นำมาให้ได้รับชมกันนี้ มีราคาการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่กันที่ 3 ล้านบาท อันดับต่อมา เป็นพระเครื่องที่มีการเช่าหากันแพงที่สุดในรอบเดือนกรกฎาคม 2563 นั่นก็คือ พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองเนื้อสำริดหลวงพ่อทับท่านได้สร้างวัตถุมงคลเป็นพระปิดตาและปิดทวารอยู่หลายครั้ง และมีหลายเนื้อ เช่น เนื้อสำริด เนื้อเมฆพัดและเนื้อผงคลุกลัก พระปิดตาเนื้อสำริดของหลวงพ่อทับวัดทอง ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดที่มีศิลปะงดงามมากที่สุด เนื่องจากท่านมีฝีมือในเชิงช่าง ท่านจะออกแบบพระปิดตาของท่านเอง โดยจะมีหุ่นเทียนเป็นตัวองค์พระ จากนั้นท่านจะกำหนดตัวยันและปั้นเทียนเป็นเส้นขนมจีน จากนั้นจึงนำมาวางลงบนองค์พระทีละองค์ พระปิดตาของหลวงพ่อทับวัดทอง จัดเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีพระปิดตามหาอุดเนื้อโลหะ ซึ่งปัจจุบันหายากและมีค่านิยมสูง พระปิดตาของหลวงพ่อทับวัดทอง พุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยม คงกระพันและแคล้วคลาดปลอดภัย โดยพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองเนื้อสำริดองค์ที่นำมาให้ได้รับชมกันนี้ มีราคาการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่กันที่ 2,100,000 บาท อันดับต่อมาเป็นพระเครื่องที่มีการเช่าหากันแพงที่สุดในรอบเดือนสิงหาคมปี 2563 นั่นก็คือ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พระสมเด็จวัดระฆังสร้างโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เป็นพระเครื่องที่มีผู้นิยมสูงสุดในประเทศไทย และนักนิยมสะสมพระเครื่องทั่วประเทศต่างยกย่องให้เป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง สมเด็จพระพุทธจารย์โตได้ธุดงค์ไปจังหวัดกำแพงเพชรในปี 2391 และได้พบแผ่นศิลาให้รายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างพระเจดีย์บรรจุพระพิมพ์ เมื่อกลับมากรุงเทพหลังจากนั้นกว่า 10 ปี ท่านจึงได้สร้างพระสมเด็จขึ้นมาแจกให้กับชาวบ้าน พระสมเด็จวัดระฆังทุกพิมพ์ เป็นพิมพ์พระพุทธประทับนั่งขัดสมาธิมีฐาน3ชั้น ไม่ปรากฏรายละเอียดของพระพักตร์มวลสารของพระสมเด็จส่วนใหญ่เป็นปูนขาว ผสมกับผงพุทธคุณก็คือ ผงมหาราช ผงอิทิเจ ผงปรัทมัง และผงตรีนิสิงเห โดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จเป็นผู้ทำผงตามกรรมวิธีแบบโบราณ คือเขียนบนกระดานชนวนแล้วลบ รวบรวมนำผงมาสร้างพระ นอกจากนี้ยังมีอิทธิวัตถุอื่นๆ เช่น ใบลานเผา ว่าน อิฐหัด ดอกไม้บูชาพระเป็นต้น ทั้งหมดนำมาโขลกผสมประสานด้วยน้ำมันตังอิ๋วทำให้เนื้อพระไม่เปราะหรือแตกหักง่าย โดยพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ที่นำมาให้ได้รับชมกันนี้ มีราคาการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่กันที่ 5,100,000 บาท อันดับต่อมาเป็นพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันแพงที่สุดในรอบเดือนกันยายนปี 2563 นั่นก็คือ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปลวัดกำแพง เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปลวัดกำแพง สร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2478 ในวาระที่ท่านอายุครบ 75 ปี การจัดสร้างเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อไปลมีการหล่อหลายวาระตามความต้องการของลูกศิษย์ที่นำมาให้ช่างหล่อให้ การหล่อพระในครั้งแรกเป็นการหล่อแบบชาวบ้านช่วยกันหล่อขึ้นมา มีทั้งหมด 3 พิมพ์ก็คือ พิมพ์จอบ พิมพ์รูปไข่ และพิมพ์เสมา ส่วนเนื้อหามวลสารมีทั้งเนื้อทองเหลืองและเนื้อขันลงหิน โดยวรรณะของเหรียญจะแตกต่างกัน เพราะนำโลหะที่พอจะหาได้และของชาวบ้านนำมาหล่อ ส่วนการหล่อพระครั้งที่2เป็นการจ้างโรงหล่อพระหล่อเหรียญขึ้นมา โดยมีแค่พิมพ์จอบกับพิมพ์รูปไข่ พระที่หล่อออกมาทั้งสองครั้งจึงมีวรรณะของเนื้อที่แตกต่างกัน โดยเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปลวัดกำแพงรุ่นแรก องค์ที่นำมาให้ได้รับชมกันนี้ มีราคาการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่กันที่ 2,100,000 บาท อันดับต่อมาเป็นพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันแพงที่สุดในรอบเดือนตุลาคมปี 2563 นั่นก็คือ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ตาขีด เหรียญจอบเล็ก หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ลักษณะเป็นเหรียญหล่อโบราณ หูของเหรียญจะเป็นหูหล่อติดในตัว ด้านหน้าเป็นองค์หลวงพ่อเงินนั่งขัดสมาธิราบอยู่ภายในขอบซุ้มเส้นเรียบเกลี้ยง หูของเหรียญและขอบโดยรอบจะไม่มีเม็ดไข่ปลา ด้านหลังเหรียญมีลักษณะเรียบ ซึ่งองค์ที่นำมาให้ชมกันนี้เป็นพิมพ์ตาขีด โดยมีจุดสังเกตดังนี้คือ ตาจะไม่เป็นเม็ดกลม แต่จะเป็นเส้นขีดหนา ซึ่งเป็นที่มาของชื่อพิมพ์ตาขีด การสร้างใช้วิธีหล่อโบราณด้วยเนื้อทองผสม เพราะนอกจากสมัยนั้นหาได้ง่ายแล้ว ยังคงทนต่อการแตกหักเสียหายอีกด้วย หลวงพ่อเงินเป็นพระคณาจารย์ที่วัตถุมงคลของท่านเป็นที่นิยมและมีราคาสูงตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน เหรียญจอบเล็ก โดยไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหน หากมีสภาพที่สวยสมบูรณ์แล้ว ล้วนแล้วแต่มีราคาหลักล้านทั้งสิ้น พุทธคุณโดดเด่นทางด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดและโชคลาภ โดยเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ตาขีดที่เรานำมาให้ได้รับชมกันนี้ มีราคาการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่กันที่ 2,700,000 บาท อันดับต่อมาเป็นพระเครื่องที่มีการเช่าหาแพงที่สุดในรอบเดือนพฤศจิกายนปี 2563 นั่นก็คือ พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองพิมพ์ยันยุ่ง พระปิดตาของหลวงพ่อทับวัดทองพิมพ์ยันยุ่ง จัดเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีพระปิดตามหาอุดเนื้อโลหะ ซึ่งในปัจจุบันหายากมากและมีค่านิยมที่สูง พระปิดตาของหลวงพ่อทับวัดทอง พุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยม คงกระพันและแคล้วคลาด หลวงพ่อทับท่านได้สร้างวัตถุมงคลเป็นพระปิดตาและปิดทวาร โดยมีหลายเนื้อเช่น เนื้อสำริด เนื้อเมฆพัดและเนื้อผงคลุกรัก โดยพระปิดตาของหลวงพ่อทับวัดทองพิมพ์ยันยุ่ง ที่เรานำมาให้ได้รับชมกันนี้ มีราคาการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่กันที่ 1,800,000 บาท และองค์สุดท้ายเป็นพระเครื่องที่มีการเช่าหาแพงที่สุดในเดือนธันวาคมปี 2563 นั้นก็คือ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง จัดเป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระปิดตา พระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมสร้างจากมวลสารอันล้ำค่าที่หลวงปู่เก็บมาในระหว่างการเดินธุดงค์ของท่านตามที่ต่างๆ ท่านได้รวบรวมว่านวิเศษเป็นจำนวนมากนำมาบดให้ละเอียดผสมกับผงวิเศษของหลวงปู่และเกล็ดรัก สร้างเป็นพระปิดตาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะขึ้นมา เป็นพระปิดตาพิมพ์ลอยองค์ พระปิดตาของท่านเป็นที่สุดแห่งความนิยมที่นักสะสมพระเครื่องใฝ่หา ชนิดที่เรียกกันว่า ของแท้ๆหายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร ปัจจุบันค่านิยมอยู่ที่เลข 6 หลักถึง 7 หลัก เป็นรองแค่พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน แต่พุทธคุณไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน พุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี การฟ้าผ่า การคุณไสยพูดผีปีศาจ โดยพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง องค์ที่เรานำมาให้ได้รับชมกันนี้ มีราคาการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่กันที่ 2,300,000 บาท และทั้งหมดนี้ก็คือ 12 อันดับพระเครื่องที่มีราคาการเช่าหาเปลี่ยนมือสูงสุดในแต่ละเดือนประจำปี 2563 ที่ผ่านมา ที่เรานำมาเสนอให้ได้รับชมกันนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กันด้วย และในตอนหน้าจะมีเรื่องราวอะไรต้องคอยติดตามรับชมกัน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย T-Amulet studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587
สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028